เอาใจสายปิ้งย่างเกาหลีบุฟเฟ่เริ่มต้นที่ สองเก้าแปด กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา อยู่กันที่สามย่านนะคะ กับร้านโกกิเนมเซอากาศในร้านนะคะ
บรรยาก
เหมือนวาร์ปไปเกาหลี
บุฟเฟ่ต์เขามีสามราคานะคะ เริ่มต้นที่ สองเก้าแปด
ชุดเริ่มต้นเนี่ยก็มีหมูมีไก่มีไส้กรอกมีเบคอนแถมยังได้กินเครื่องเคียงของทอดได้แบบจุกๆเลยค่ะ ราคานี้นะคะ รวมน้ำเก๊กฮวยแล้วก็น้ำเปล่าอยากกินน้ำอัดลมนะคะ
ใคร
ก็จ่ายเพิ่ม สามสิบเก้าบาทเนื้อหมูนะคะ
ตัว
เราชอบคอหมูแท้มากเลยอะอร่อย ส่วนหมูสามชั้นนะคะ ก็หั่นมาชิ้นหนากำลังดีเลยค่ะใบงานะคะ
กินกับ
เหมือนคนเกาหลีหอมมากเลยค่ะใครอยากกินซีฟู้ดนะคะ
ค่ะ
ก็ขยับมาที่ สามสี่แปดจะได้กินกุ้งแล้วก็ปลาหมึกสายตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะชอบตรงที่ร้านเนี่ยเขากินได้ไม่จำกัดเวลามีของให้กินเยอะมากเลยนะคะ
แปด เรา แล้ว
กินได้หลากหลายไม่เบื่อเลยค่ะใครที่ชอบกินเนื้อแบบเรานะคะ
ค่ะ
ก็ขยับไปที่ สามเก้าแปด เลยค่ะราคานี้นะคะ
รา
จะได้กินทุกอย่างในร้านเลยค่ะเนื้อที่เราชอบนะคะ
เนื้อ
จะเป็นเนื้อพื้นทองค่ะ อันนี้เราสั่งเบิ้ลมาเลยนะคะ มันจะมีมันแทรกนะคะฉ่ำมากเลยค่ะเนื้อเนี่ยสำหรับเรานะคะ
เนื้อ
ไม่ต้องย่างให้มันสุกมากนะคะ มันจะมีความหวานของเนื้อใครที่เป็นสายเนื้อนะคะ
ใคร
ต้องมาจัดที่นี่ค่ะนอกจากจะได้ทานเนื้อกันจุกๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่นี่นะคะ ยังมีเครื่องเคียงของทานเล่นให้กินเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบิบิมบับนะคะ
ค่ะ
จับเชซุปกิมจิ ซุปสาหร่ายที่เราชอบของทอดนะคะ
ของ
พวกไก่ทอดเกาหลีก็มีค่ะ แล้วถ้ามาสองคนนะคะ
และ
เขาจะให้ชีสฟรีหนึ่งถ้วยนะคะ ถ้วยต่อไป ยี่สิบเก้า บาทมาใส่ข้าวโพดหรือว่าไข่ตุ๋นนะคะ
เอา
อันนี้อร่อยมากทานข้าวโพดกับไข่ตุ๋นเติมได้ไม่อั้นด้วยนะคะที่นี่นะคะ
ที่สำคัญ และ
พนักงานบริการดีมากเลยค่ะ ตะแกรงเนี่ยก็เปลี่ยนให้ตลอดเวลา
มีโปร
วันเกิดด้วยนะคะ เจ้าของวันเกิดนะคะ มากับเพื่อนสามคนนะคะ เจ้าของวันเกิดได้กินฟรีไปเลยค่ะตบท้ายของหวานนะคะ ด้วยแตงโมใครชอบกินบุฟเฟ่แบบคุ้มๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อร่อยนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ โกกิเนมเซ